เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมใหญ่ อาคารไทยบุรี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการนี้พระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาแพทยศาสตร์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ ปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรี รวม สองพันหกร้อยหกสิบสอง คน รางวัลเกียรตินิยมและโล่รางวัลศึกษิตแห่งปีที่วลัยลักษณ์แก่บัณฑิต เข็มและโล่กิตติการแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อมหาวิทยาลัย เข็มรางวัลจอพอทองคำ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และเข็มประกาศเกียรติคุณอาจารย์ดีเด่นแก่อาจารย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้พัฒนาหลักสูตรนานาชาติเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง มีการนำระบบ The ยู เค Professional Standards Framework จากสหราชอาณาจักรมาใช้ เพื่อให้อาจารย์มีทักษะการสอนอย่างมืออาชีพ พัฒนานักศึกษาให้มีทักษะในการคิด วิเคราะห์ และสังเคราะห์ ปัจจุบันมีอาจารย์ได้รับการรับรองจำนวน ห้าร้อยสามสิบเก้า คน มากที่สุดในประเทศ และเป็นอันดับที่สามของโลก ในการนี้พระราชทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า แต่ละคนจะต้องพัฒนาตนเองให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดีให้ได้ ผู้ที่เป็นคนเก่งแท้ คือผู้รู้จักนำความรู้ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับงาน สถานการณ์ สภาพแวดล้อม ตลอดจนวัฒนธรรมและสังคม จนงานที่ทำสำเร็จผลสมบูรณ์อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนผู้ที่เป็นคนดีแท้คือผู้รู้จักพิจารณาแยกแยะความถูก ความผิด ความดี ความชั่ว แล้วประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ไม่นำความรู้ความสามารถไปใช้ให้เป็นโทษเสียหายแก่ตนเองและผู้อื่น หากบัณฑิตตั้งใจฝึกฝนอบรมตนให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดี ผู้ประพฤติตนปฏิบัติงานโดยมุ่งประโยชน์ส่วนรวมของชาติบ้านเมือง ยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตนแล้ว แต่ละคนก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีอนาคตที่มั่นคง สมดังที่มุ่งหวัง ทั้งสามารถสร้างสรรค์ความดี ความเจริญให้แก่ตนเอง และชาติบ้านเมืองได้อย่างสมบูรณ์